Sudinnaṃ.
Sudinnaṃ.
Vata me dānaṃ.
Vata me dānaṃ.
Āsavakkhayāvahaṃ hotu.
Khayāvahaṃ
hotu.
ขอผลแห่งทาน
ขอผลแห่งทาน
ที่ข้าพเจ้าให้ดีแล้วหนอ
ที่ข้าพเจ้าให้ดีแล้วหนอ
จงเป็นเครื่องกำจัด
จงเป็นเครื่องกำจัด
อาสวะกิเลส
อาสวะกิเลส
ออกไปจากใจ
ออกไปจากใจ
ของข้าพเจ้าด้วยเถิด
ของข้าพเจ้าด้วยเถิด สา
ประเคนภัตตาหารค่ะ
สาธุ
สามเณรค่ะ
Okay, go to the small monk. Walk to the small monk. Do the same thing. Walk, walk, walk. Come, come. Walk, walk, walk. Walk, walk, walk.
คนละฝั่งเลยนะจ๊ะ ไปฝั่งพุ้นกับฝั่งพี้ เอาฝั่งใดก็ได้ คนละฝั่งได้เลย
Touching ฮะ Touching ฮะ
ไปจ้ะ ไปจ้ะ
Touching, touching ฮะ จะ touching
5 โมงครึ่งแล้ว บ่เป็นหยังเด้
สาธุ สาสาธุ
เอาบุญกับสามเณรเด้อ ปล่อย ปล่อย ปล่อย
สาธุ
ไปแล้วล่ะจ้า แล้วมากินข้าวนำกันเด้อ นี่ล่ะมาทำหน้าที่นะแม่ไปกินกับไก่ฮ้อนก่อน ฮะ เดี๋ยวมากินข้าวนำกัน
Remember, I need some photos. Need photos with Buddha before we go.
วันนี้ก็มาเพลนะคะ ศูนย์ปฏิบัติธรรม โรงเรียนโคกก่อนะคะ อ๋อ ไม่ใช่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมตำบลโคกก่อ
อ๋อ กินกับม่วงไหม
อันนี้มะม่วงหาม อันนี้มะม่วงจากบ้านค่ะ เณรเอานิดนึง เอานิดนึง เอานิดนึง เอาแบบห่ามหรือไม่ห่าม เอาแบบสุกด้วย เออ
เอาถ้วยมาหยัง
อันนี้เขาบ่ได้เอิ้นว่ากะทิ เขาได้
สาธุไก่พะโล้ กลายเป็นพะโล้รส เอาอีกไหมอะ ไปต่อแถวเนี่ย อุ้ย
เอานี่
เอาครับ
ลวกไป
ตัวนี้ใส่ด้วย เณร ตัวนี้ใส่ด้วย
อันนี้นะคะ
ใส่เนี่ยด้วย อันนี้ใส่ด้วย อาจจะสุกบ้าง เหิมบ้าง โอเคนะ
ไปหนึ่งมาใกล้ๆ สิ มันบ่ถึง
เอานมบ่
จะไม่เอามายืน
ตัวนี้ใส่ด้วย เณร ตัวนี้ใส่ด้วย
อันนี้นะคะ
ใส่เนี่ยด้วย อันนี้ใส่ด้วย อาจจะสุกบ้าง เหิมบ้าง โอเคนะ
ไปหนึ่งมาใกล้ๆ สิ มันบ่ถึง
เอานมบ่
จะไม่เอามายืนเอาไม่เอา
<laughs>
ไม่เอา เอาแต่น้ำ พี่หมูบ่
เดี๋ยวเราทอด เอา
เอาของนิดเดียว น้องบอกกัน
ตรงไม่ได้หันนะครับ ผม แถวผ้าชุบน้ำเช็ดเลยครับ
ห่วย ปานว่าเจ้าของว่าส่วนเนี่ย
ผ้าชุบน้ำมันมา
เห็นว่าเขาเจ้าใส่กล่อง มันสิเป็นโปรเจกต์ภาพ ตัดออกนะครับ ตัดออก ตัดออกได้ เขียนได้
โอ้ย มึงสินับเม็ดติ
อุ้ย
รุ่นก็มีเหรอได้มาต้อง
เดี๋ยวนี้มันคอยมีเมียงวีเหรอเดี๋ยวนี้
น้ำแข็งว่านั่นแหละ น้ำแข็ง เดี๋ยวนี้นะ เรื่องปีเลี้ยง
นั่งตรงๆ ไม่หันไปทางขวา นั่งตรงๆ วางช้อนอยู่ครับ วางช้อน
ใช้เสริมว่าหลักแต่ที่ใช้ก่อน
ไม่ตรงนี้มีอีกแถวหนึ่งเหรอ ไม่มี ขยับมาครับ ขยับมา ไปเบียดเขาตรงนู้นเลยครับ ขยับมา นั่งตรงมองคนหน้าครับ
พี่น้ำไหม
สีน้ำสิบไหนบอก